ชีวิตจะต้องยืนไปได้ด้วยสภาวะที่ไม่ให้เกิดความทุกข์หลวงพ่อพุทธทาสจึงประพันธ์กลไว้บทหนึ่งเป็นมรดกธรรมว่า หมู่นกจ้องมองเท่าไหร่ไม่เห็นฟ้าถึงฝูงปลาก็ไม่เห็นน้ำเย็นใสไส้เดือนมองไม่เห็นดินที่กินไผ่หนอนก็ไม่มองเห็นทูบที่ดูดกินคนทั่วไปก็มองไม่เห็นโลกต้องทุกข์โศกหงุดหงิดอยู่เป็นนิจสิน ส่วนชาวพุทธประยุกต์ธรรมตามประดินเห็นหมดสิ้นทุกสิ่งตามจริงเอ่ยเทศนาวสานีในการเป็นที่สิ้นสุดลงแห่งพระสัทธรรมเทศนา รัตนตยานุภาเวนะรัตนตยเตชะสาขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยอันมีคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์จงมาเป็นตบะเป็นเดชะเป็นภาระปัจจัยดลบันดาลให้ญาติโยมที่เดินทางมาจากทิศทั้งสี่เดินทางมาจากทางไกลญาติโยม ชาวบ้านวัดหินดานหรือญาติโยมที่เป็นศิษยานุศิษย์ของพระอาจารย์สานนท์อภิกิจโจ ขอจงมีอายุยิ่งยืนยงคงเยาวเลิศ มีวันนะเพลิดพริ้งสง่ามีราศี มีสุขะสุขกายใจไร้ราคีมีพละมากแรงเก่งพลังปฏิภาณธนสารสมบัติคิดหวังสิ่งใดที่ชอบอันประกอบด้วยธรรมแล้วไซ ขอสิ่งนั้นจงสำเร็จฉับพลันด้วยกันทุกๆคนและทุกๆท่าน เทอญ
สาธุ สาธุ สาธุ
ไม่ทราบว่าเจ้าภาพกันเทไปไหนแล้วนะ ลูกไม้ล่ะ ไหว้กันเทไปไหนแล้วเจ้าภาพถ้าไม่มีคุณนายนะคุณนายผู้ใหญ่เล็กมาไหม คุณนายมาไว้